今天天气这么冷，天气很冷。那我给朋友打电话一下，问他天气怎么样。哎，你好，Jennifer。
嗨，คำแก้ว
你好吗？
我很好，你呢？
我也很好。Jennifer，现在你在哪？
现在我在纽约。
纽约天气怎么样？
纽约天气不冷也不热。
我在曼谷，我也不知道为什么天气这么冷。
真的吗？
真的。
在曼谷不是夏天吗？
啊，很冷。那我给瓦萨比打电话一下，问他
啊，
天气怎么样。
好的，好的，再见。
好，再见。
你好，คำแก้ว
现在你在哪儿？
现在我在东京。
东京天气怎么样？
现在天气很好呀，你呢？天气怎么样？
今天天气很冷。
真的吗？
真的。
那我走了，我要去买东西一下吧。
哦，好，再见。
再见。
嗯，今天天气这么冷啊，哦。
ครับ
啊，我给คำแก้ว打电话一下吧。
你好，米勒。
你好，คำแก้ว
你好吗？
你我很好，你呢？
我也很好。米勒，现在你在哪儿？
哦，现在我在北京。
北京，北京天气怎么样？
北京天气很好，没有下雨。在曼谷呢？
哦，曼谷，今天天气很冷。
你不舒服吗？
我不知道。
那好好照顾自己一下吧。
ป้ามาไล่มาเปิดแอร์เย็นได้เย็นว่ะหนาวไปเลยลูก
<laughs> 小笨蛋！
啊， <laughs> 那我去关空调。
再见。
再见。
去吧，去吧。
โอ้โหหนังสั้นจัดเหมือนลืมปิดแอร์ 嗨，你好
你好 สวัสดีค่ะพบกับพวกเรานะคะ
สวัสดีครับ
ห้องจีนสีเกิดิอีกแล้วนะคะ
สีเก ด
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนหลังจากที่นักเรียนได้ดูคลิปที่ผ่านมาสักครู่นี้ เหล่าซือยูเป็นอะไรคะ อารมณ์คล้ายๆเหมือนกับ ไม่ใช่หนาวแล้วนะคะ เหล่าซือยู
หนาวใช่ไหมครับ
อารมณ์แบบคุ้นๆนะคะ
หนาวขนาด
อ่ะ เหล่าซือยูค่ะ วันนี้เหล่าซือยูมีคำศัพท์อะไรที่จะมาสอนเด็กๆคะ
มีคำว่า天气怎么样
天气อ๋อ天气怎么样คุ้นมากเลยค่ะเหล่าซือยูประโยคนี้
天气怎么样แปลว่า天气แปลว่าอากาศ怎么样แปลว่าอย่างไร天气怎么样รวมกันคืออากาศเป็นอย่าง
อืม อย่างไร
ไร
อ๋อ อ๋อ ถ้าเราอยากถามเราก็ใช้คำว่า天气怎么样ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วถ้าเราอยากตอบล่ะคะเหล่าซือยู
อยากตอบก็ถ้าอากาศร้อนก็บอกว่า热พูดตามหนังสือนะครับ热热ตัวนี้แปลว่า อากาศ ร้อนนั่นเองนะครับต่อไปอากาศหนาวแล้วครับ
คราวนี้เราสบีรู้ค่ะ
อากาศหนาวแล้วครับ
อากาศหนาวใช้คำว่าเหลิงใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
เย้
พูดอีกหนึ่งรอบนะครับ
เหลิงที่แปลว่า
หนาวนั่นเองนะครับและอีกหนึ่งคำที่มักจะตกในช่วงนี้คือ
คำว่า
下雨下雨下雨แปลว่าฝน ตกนั่นเองนะครับพูดตามเราซื้ออีกหนึ่งรอบนะครับ下雨下雨แปลว่าฝนตกนั่นเองนะครับ
ตก เหมือนที่เรานะคะกำลังถ่ายทำรายการกันอยู่นะคะ ฝนก็กำลังตกอยู่นะคะ แล้วสภาพอากาศที่บ้านนักเรียนล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง เทียนชี่เจินมะย่าง
อ่าสมมุตินะครับถ้าเราจะถามว่า วันนี้อากาศเป็นอย่างไรวันนี้อากาศเป็นอย่างไรวันนี้ใช้คำว่าจิน เทียนแล้วตามด้วยเทียนชี่เจมยางเดี๋ยวเราลองมาถามเราซื้อ บีกันนะครับว่าจินเทียนเทียนชี่เจมยางอ่าเราซื้อบีจินเทียนเทียนชี่เจมยาง
今天天气下雨นะคะ วันนี้ฝนตกค่ะ
โอ้โหตกหนักไหมครับเราซื้อบีวันนี้
ลมแรงมากเลยนะคะนักเรียน
วันนี้ลมแรงมากเลยนะครับ
แล้วถ้าที่บ้านเหล่าซือยูอากาศร้อนล่ะคะ แล้วเหล่าซือบีถามว่าเหล่าซือยู今天天气怎么样
อ๋อ今天天气热วันนี้ที่บ้านเราซื้ออยู่อากาศร้อนนั่นเองนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวนะคะวันนี้นะคะเหล่าซือบีกับเหล่าซือยูนะคะ จะทิ้งคำถามไว้ให้นักเรียนนะคะว่าอะไรคะเหล่าซือยูจินเทียน
今天天气怎么样？
แล้วให้นักเรียนนะคะ ช่วยกันมาตอบคำถามเหล่าซือบีกับเหล่าซือยูด้วยนะคะเหล่าซือบีกับเหล่าซือยูรอดูอยู่นะคะ
ก่อนจากกันวันนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับพวกเราซื้อเป็นกำลังใจให้เราซื้อในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้
บ๊ายบายจ้าเจียน
ใจเจีย